กับบทบาทใหม่ ผู้เชื่อมโยง ร่วมคิดร่วมสร้างสรรค์ทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อทำให้รัฐบาลดิจิทัลเป็นจริง DGA พร้อมนำพาประเทศให้ทันสมัย ก้าวหน้าทันโลก เพื่อความภูมิใจของคนไทยทุกคน เราจะเป็นองค์กรที่จะเข้าไปอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันของผู้คน เพื่อทำให้ชีวิตคนไทยดียิ่งขึ้น Smart Nation Smart Life ประเทศทันสมัย ชีวิตคนไทยก็ง่ายขึ้น